สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงเนาะ พบเจอกันเป็นประจำนะคะ ความรู้มากมายนะในเรื่องของการเลี้ยงแมลงนะคะ เหมาะสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการเลี้ยงแมลงนะคะ สำหรับใครที่มองหาอาชีพเสริมเนาะ สามารถกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามนะคะ ดูคลิปที่นี่ก่อนใครนะ วิธีเลี้ยงแมงต่างๆนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงจับขายนะ น้านิด บอกในเรื่องของรายละเอียดไว้ให้เกือบทั้งหมดแล้วนะ แล้วก็ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปที่ Facebook แฟนเพจ นะคะ ชื่อน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ เป็นภาษาไทยตามนี้เลยนะคะ นะ ขออนุญาตไม่รับเพื่อนใน Facebook ส่วนตัวนะคะ ค่อนข้างหาข้อความยากเนาะนะ ให้ไปที่แฟนเพจนะคะ ซึ่งจะง่ายในการติดต่อนะ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งไปที่ ไลน์ แอดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวด้านล่างคลิปนะ น้านิดจะทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถคลิกตามลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ นะ สอบถามกันในเรื่องของการเลี้ยงแมลงนะคะ หรือว่าแนวทางต่างๆนะ สำหรับคนใหม่ๆเลยนะคะ ที่ยังไม่มีความรู้นะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ นะ สำหรับคนเก่าๆ ที่ติดตามน้านิดมานาน ตอนนี้น่าจะเริ่มเก่งกันแล้วนะคะ หลายๆท่านก็ ดูข่าวดูข่าวนะนี่ก็ตามบ้างเป็นระยะระยะนะคะ น่ารู้สึกว่าจะเริ่มเก่งกันแล้ว ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆคนนะคะ นะส่วนคลิปนี้นะเราจะ มา ตัวนี้จะต้องบอกว่าเป็นเป็นแนวทางในการให้น้ำ จิ้งหรีดแบบ ล่าสุดนะที่น้านิดอัปเดตวันนี้เลยเนาะพอดีว่าภาพนี้เป็นภาพที่ให้เมื่อวันก่อนนะคะปกติน้านิดจะใช้เป็นขุยขุยมะพร้าวในการให้น้ำนะคะให้เขาตั้งแต่แรกเกิดเนาะ ไปจนกระทั่งถึงเขาติดปีกนะคะถึงจะไม่ได้ให้ตัวนี้ อ่ะแล้วทีนี้มันเกิดปัญหาช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่ะมันร้อนจัดร้อนมากเลยนี่ก็ให้เขาแบบนี้ซึ่งเขาอายุ ในผ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะยี่สิบ ยี่สิบวันนะคะยี่สิบวันนิดๆนี่แหละ นะให้แบบเนี้ย ปรากฏว่ามันอากาศร้อนนะ แล้วเขาก็กินน้ำบ่อยนะคะเขาน่าจะกระหายน้ำนะอาการเหมือนเรานี่แหละค่ะอากาศร้อนๆ เราก็จะดื่มแต่น้ำเนาะอยากแต่น้ำนะคะทำให้เขาไม่ไปไหนเขาลุมแต่ถาดน้ำเนี่ยค่ะ ทำให้ ขุยมะพร้าวที่เราเติมสมมติเราเติมวันนี้เนาะสมมตินะคะสมมติเราเติมวันเนี้ย เต็มแบบนี้แหละ จริงๆอ่ะ พอเติมวันนี้นะนับไปอีกวันที่สามเราถึงจะทำการเก็บออกแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นสิทีเนี้ย พอเราเติมแบบเนี้ยเขากินหมดเลยนะคะกินขุยมะพร้าวหมดกินขุยมะพร้าวเกลี้ยงเลย เกลี้ยงถาดเลยค่ะแทบไม่เหลือเลยนะใช้เวลาแค่หนึ่งวันนะฮะ ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหานะ หนึ่งแหละการที่เขากินขุยมะพร้าวเราก็ห่วงด้วยนะ เพราะว่าเขาจะอิ่ม <laughs> ไม่กินอาหารนะคะและอีกอย่างนึงถ้ากินขุยมะพร้าวแบบนี้ต้นทุนก็สูงไปอีกนะ นะคะนั่นนี่ก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนแนวทางนะคะในช่วงหน้าร้อนรับมือกับปัญหาที่เพิ่งเจอนะ ที่เขากินขุยมะพร้าวเราก็เปลี่ยนนิดนึงค่ะจากที่เราใช้เป็นขุยมะพร้าวแบบสับละเอียดนะแบบบดเลยนะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นขุยมะพร้าวแบบนี้เลยนี่ มาทั้งอย่างนี้เลยค่ะมาทั้งเปลือกนะใส่ให้อย่างนี้เลยนะ เปลี่ยนแบบนี้เลยนะคะข้อดีก็คือว่า ถ้าหากว่าเขาแทะเขาก็คงจะแทะอะค่ะแต่ว่าคงจะไม่หมด เราสามารถนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะล้างสองสามรอบนะคะแล้วก็ต้มน้ำเดือดๆนะ เอาตัวเนี้ยเปลือกมะพร้าวตัวเนี้ยไปทำการฆ่าเชื้อนะโดยการต้มน้ำเดือดๆนี่แหละค่ะฆ่าเชื้อเสร็จให้เอามาผึ่งแดด เพื่อที่จะกลับไปใช้ใหม่ได้นะนะ นะคอนเซ็ปต์นั้นนี้ยังเหมือนเดิมนะคะเลี้ยงยังไงให้ลดต้นทุนแล้วก็แมงมีคุณภาพนะนะเช่นเดียวกันนะเปลือกขุยมะพร้าวนี่สามารถสามารถที่จะเอาไปรีไซเคิลได้นะคะ นี่ก่อนแปรสภาพหน้าตาจะประมาณนี้ตรงนี้ไม่ได้ซื้อมานะพอดีว่ารู้จักแม่ค้าทำขนมหวานนะคะก็เลยไปขอเขามานะอุปกรณ์ก็จะมีเขียง มีเขียงกับค้อนนะทุบเปลือกก่อนนะคะเพื่อนๆทุบเปลือกที่แข็งๆนะคะนะมันจะแกะง่ายทุบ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 ให้ให้แตกออกจากกันเสร็จแล้วเอากระมังอะใส่น้ำนะคะแช่ตัวที่เราทุบเนี่ยแช่ไว้สักพักหนึ่งเขาจะนิ่มอย่างเงี้ยนะคะเขาจะเริ่มอมน้ำเขาจะนิ่มแบบเนี้ยเราก็ทำการจัดใส่ถาด เนี่ยมันจะจัดง่ายหน่อยนะคะจัดใส่ถาดแบบนี้นะ แล้วก็เติมน้ำลงไปเลย ทีเนี้ยจะอยู่ได้นานเลยทีเนี้ย นะคะหนึ่งน้ำไม่แห้งไวนะข้อดีหนึ่งน้ำไม่ได้แห้งไวสองก็คือขุยมะพร้าวเขาก็ไม่ได้กินไปด้วยนะคะ หากว่าเขากินขุยมะพร้าวไปด้วยเวลาเติมน้ำเราค่อนข้างเติมลำบากแล้วมันก็สกปรกง่ายด้วยนะ ถามว่านี่มันสกปรกไหมมันก็สกปรกอะค่ะซึ่งมันก็เหมือน step เดิมว่าวันที่สามเราต้องเก็บไปทำความสะอาดหรือหากมองว่าเอ้ยสองวันมันเริ่มสกปรกแล้วเอาไปทำความสะอาดเงี้ยนะได้หมดนะคะอันนี้ตั้งไว้ว่านั่นนี่จะดูวันที่สาม ดูว่าสภาพเขาจะเป็นประมาณไหนนะคะหากว่าสามวันมันสกปรกเกินไปก็จะย่นขึ้นมาอีกให้กลายเป็นเปลี่ยนเป็นวันต่อวันเลยนะเพราะหน้าร้อนน่ะเขาจะแบบค่อนข้างที่กระหายน้ำเขาจะอยู่ในถาดน้ำซะส่วนใหญ่เลยนะคะ ไม่ค่อยจะไปกินอาหารกันนะ นี่เปลี่ยนให้เมื่อเช้านี้เลยนะคะ ทำการเปลี่ยนให้เมื่อเช้าเก็บภาพมาฝากนะ ทั้งอาหารเติมให้ใหม่ ถาดน้ำเปลี่ยนให้ใหม่นะคะนะก็จะดีดาหลั่นล้ากันตามสภาพเลยนะคะ ช่วงนี้บ่อจะเป็นอะไรที่รกหน่อยนะคะเพื่อนๆนะช่วงยี่สิบขึ้นนะคะมีอะไรใส่ลงไปค่ะจัดโต๊ะจีนให้เขาเลยนะจัดเป็นโต๊ะแมงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนี้จะ เป็นต้นกล้วยลงให้เพราะว่าหน้าร้อนด้วยปลูกเองด้วยสวนกล้วยมีเยอะนะให้เขาได้กินน้ำไปด้วย ใส่ลงไป ถาดน้ำควรให้ทั่วถึงด้วยนะคะ ย้ำนะ ถาดน้ำควรให้ทั่วถึง อากาศร้อนเขาเร่งน้ำนะคะ แมงเราจะน็อกได้นะ หากว่าเขาขาดน้ำนะคะ นะ เนี่ย ดูดูคิดดูดูตามภาพเลย ชอบน้ำแค่ไหนเพื่อนๆคิดดู นี่ ข้างล่างก็จะขึ้น ข้างบนก็ไม่ออกนะ จะขี่คอกันอยู่แล้วก็ยอมนะคะ ถามว่าตายไหม มีตายบ้างค่ะ เลี้ยงไม่ได้ ตัวไหนตายก็เก็บออกนะฮะ นะ ช่วงหน้าร้อนเลี้ยงง่ายโตไว แต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ นะ นี่ แต่ก็ส่วนน้อยค่ะที่ตายแล้วก็จะเป็นตัวที่เล็กกว่าเพื่อน ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าคัดออกไปนะ นี่ เอาภาพมาให้ดูว่าชอบแค่ไหน ตอนบ่ายนะนิด มาดูนะ มาดูแล้วก็แบบ ทำคลิป กำลังทำคลิปด้วยล่ะ ทำคลิปจะลงให้เพื่อนๆดูในเรื่องของการเปลี่ยนแนวทางการให้น้ำ นะ มาเจอภาพนี้ลงไปอีก ช่วงบ่ายอากาศยิ่งร้อนมากเลยนะคะ โรงเรือนนะนิดก็ส่องตั้งแต่ตะวันออกก็ส่อง ตะวันตกก็ส่องนะ ฉีดพรมน้ำเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ร้อนทั้งแมงร้อนทั้งคน แต่สงสารแมงนะสิคะ นี่ดู มันคงจะเหมือนเราเล่นในสระน้ำนะ นึกถึงเวลาเราไปเล่นสวนน้ำแล้วอยู่ในสระ มันก็จะเย็นๆอย่างนี้นะคะ เขาก็คงไม่อยากไปไหนเนะ เขาก็วนเวียนอยู่กับฐานน้ำนะ ความรู้สึกก็คงไม่เหมือนไม่ต่างกันนะเพื่อนๆ นี่คิดว่านะฮะ ดูสิคะ ยังคงไม่ไปไหน ยังคงอยู่อย่างนี้ นะ แต่ดีอย่างหนึ่งว่าเนี่ยปกตินะนิดเติมน้ำ ก่อนใส่ขุยมะพร้าวนะ เติมสี่ห้ารอบนะคะ ก็ยังไม่ค่ำนะ กินแป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมด ทีเนี้ยเปลี่ยนให้แต่ช่วงเช้า ช่วงเย็นยังชุ่มอยู่นะ ถือว่าใช้ได้นะ น้านิดให้ผ่านนะคะ สูตรทดลองเนี่ย ถามว่าเคยใช้ไหมก็เคยใช้อยู่นะคะ ขุยมะพร้าวเนี่ย พอดีขี้เกียจล้าง <laughs> บอกตามตรงนะนิดเป็นคนไม่ค่อยขยันนะ แต่ต้องหาอะไรมากระตุ้นตัวเองนะ นึกถึงภาพตอนเขาตาย นึกถึงภาพที่เลี้ยงแล้วเขาไม่สมบูรณ์เนี่ยฮะ กระตุ้นตัวเองให้ให้ขยันขึ้นเพื่อที่จะดูแลเขาให้ให้ดี จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตัวเราด้วยนะ ถ้าหากว่าเกิดอาการขี้เกียจก็จะนึกถึงภาพตัวนี้เลยนะ มีน้อง มีน้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่งจำคตินี้นะนิดไปใช้นะ เออ ดีใจมากเลยนะคะ ที่มันเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะ แนวคิดบางแนวคิดถ้าดีก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ห่วงนะ ไม่กินลิขสิทธิ์ด้วยนะ นี่ เห็นเขามองมองเขากินน้ำแบบนี้ ถามว่าดีใจไหมที่ ที่เห็นเขาแข็งแรงแบบเนี้ย ก็ดีใจนะคะ แต่ว่าก็น่าห่วงอยู่ ห่วงว่าเขาจะเล่นกินแต่น้ำไงคะ กินแต่น้ำอย่างเดียวอ่ะ ห่วง ห่วงกลัวเขาจะน็อก นะ นี่ก็ดู ต้องดูไป ไปเรื่อยๆอีกอะค่ะ มันเหนือความคาดเดา มันคาดเดาอะไรไม่ได้นะ อันนี้ก็ดูไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็พยายามฉีดน้ำนะคะ พรมๆน้ำในบ่อ ฉีดขวดสเปรย์แล้วเนี่ยค่ะ ฉีดให้เป็นเป็นละอองละอองนะ เพื่อที่จะให้มันมีความเย็นทั่วบ่อนะคะ เขาจะได้ไม่กระจุกอยู่แค่ในถาดน้ำนะ ถามว่าช่วยได้ไหม มันก็ช่วยได้ประมาณนึงนะคะ ฉีดพ่น น้ำให้ทั่วบ่อเนี่ย เขาก็จะกระจายตัวออกอยู่นะ ในถาดน้ำมันน่าจะเย็นนะคะ เขาก็เลยอยู่อย่างนี้ <laughs> อันนี้บอกมองเผินๆมันเหมือนรังผึ้งอ่ะมันเหมือนรังผึ้งจริงๆนะมองเผินๆนะ นะฮะ ให้อยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยค่ะ อืม นี่อายุยี่สิบห้าวันแล้วนะเนี่ย นะคะ ยี่สิบห้าวัน แนวทางแนวทางหน้าร้อนก็จะประมาณนี้แหละนะที่ขึ้นเป็นตัวหนังสือให้เพื่อนๆดูนะคะยี่สิบห้าวันขึ้นไป จริงๆน่าจะเป็นยี่สิบวันแล้วล่ะย้อนกลับไปพอเขาอายุยี่สิบวันปั๊บให้ใส่เป็นขุย ไม่ใช่เฉยพูดใหม่ให้ใส่เป็นเปลือกมะพร้าวแบบนี้นะทำการเอาค้อนทุบๆหรืออะไรก็ได้ที่มีน้ำหนักนะทุบๆๆให้เขาให้เปลือกเขาแบบแตกไปเลยค่ะแตกแตกแตกละเอียดเสร็จแล้วแช่น้ำนะคะแช่ไปพักนึงมันจะนิ่มพอมันนิ่มแล้วใส่ในถาดแบบนี้มันจะอมน้ำได้ดีนะเพื่อนๆเนาะ นะดูเขาเมิน เขาเมินถาดอาหารเนี่ยไปกระจุกอยู่แค่ในถาดน้ำ นะเร่งน้ำน่าดูเลยอืม โอ้พี่ข้างบ้านพี่ข้างบ้านแกคุยโทรศัพท์นะคะมีเสียงแทรกเข้าไปอย่าตกใจแต่ถ้าไม่มีเสียงก็แล้วไปนะคะ นี่นี่เลย นี่ โอ้ย <laughs> ให้อาหารกินไม่กินนะกินแต่น้ำนะเหมือนเราเลยนะน้านิดเองนะก็แทบไม่อยากอาหารนะคะอยากจะกินน้ำเย็นๆ โอวัลตินเย็นๆไอติมเย็นๆอะไรเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะนึกถึงอย่างนั้นอ่ะ อยู่ได้เพราะน้ำเพราะน้ำจริงๆนะนี่สภาพเขาก็เหมือนกันนะ ทำมาเป็นแนวทางนะเพื่อนๆนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ นะหากว่าท่านไหนอยากจะใช้เป็นอย่างอื่นเนาะหาเปลือกมะพร้าวนี่ไม่ได้ก็ใช้เป็นฐานก็ได้นะคะเป็นท่อนไม้ก็ได้นะเป็นหลายๆอย่าง ที่เรามองรอบตัวเราอะค่ะที่จะที่จะใช้ได้ซึ่งคุณสมบัติจะต้องซับน้ำได้ด้วยนะคะมันจะได้ ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆเนาะนะลองลองหาดูนะคะว่าจะเอาแนวทางไหนนะส่วนอันนี้สะดวกเป็น เปลือกมะพร้าวเนาะพอดีได้มาฟรีก็เลยนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะนะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับการแก้ปัญหาแมลงเรา ร้อนเกินแล้วก็ทำให้กินน้ำบ่อยกินน้ำดีน้ำแห้งไวนะโอเคนะคะคลิปนี้ตรงนี้เลยล่ำลากันเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ